ถึงเวลาอัปเกรดข้อมือของคุณแล้ว พบกับนาฬิกาที่จะมาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง นั่นคือ High Teas Conical Tourbillon Infinity Diamonds H I T กลับมาแล้ว และพวกเขากำลังสร้างคลื่น อย่างแท้จริง ลองนึกภาพนาฬิกาที่ไม่ได้แค่บอกเวลา แต่มันไหลไปตามกาลเวลา H Y T Conical Tourbillon Infinity Diamonds เรือนใหม่เอี่ยมนี้เป็นผลงานชิ้นเอกที่น่าทึ่ง ประดับประดาด้วยเพชร H ห้า ห้าเม็ดและหน้าปัดแสดงเวลาแบบของเหลวที่น่าตะลึง ความงามเรือนทองขนาด สี่สิบแปด มมนะนี้ โดดเด่นทูบิยองตรงกลาง และของเหลวสีดำ โดดเด่นที่ลอยอยู่รอบหน้าปัด H T ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย เข้ากับดีไซน์ที่หรูหราสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่เหมือนใครอย่างแท้จริง มันไม่ใช่นาฬิกาธรรมดา แต่มันคือคำประกาศตั้งแต่กลไกที่ซับซ้อนไปจนถึงขอบนาฬิกาประดับเพชรที่สวยงาม Conical Tourbillon Infinity Diamonds เหมาะสำหรับผู้ที่กล้าที่จะแตกต่าง พร้อมที่จะสร้างความโดดเด่นในโลกของนาฬิกาหรือยัง H Y T ช่วยคุณได้ Output.